สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเสียงในตอนที่12นะคะสำหรับตอนที่12นี้เราให้ชื่อตอนว่าขอเป็นแฟนนะคะในนิยายเสียงเรื่องสอนรักมาเฟียค่ะพร้อมกันหรือยังคะเชิญติดตามรับฟังค่ะ พนักงานนำพบรักไปยังที่นั่งตามที่ระบุเอาไว้ในตั๋วว้าวสวยจังเลยพบรักร้องอุทานออกมาแต่เธอก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะค่ำคืนนี้มันคือคืนเทศกาลหนังรักโรแมนติกเขาจึงต้องจัดสถานที่ให้มันดูโรแมนติกมากที่สุดแต่ดูยังไงยังไงมันก็ไม่ใช่ที่นั่งสำหรับนั่งดูหนังมันน่าจะเป็นที่นอนต่างหากล่ะที่นั่งเป็นแบบโซฟากึ่งนอนได้เป็นรูปวงกลมสำหรับสองที่มีฉากกั้นเพื่อเป็นความส่วนตัวเล็กน้อยด้วยผ้าลูกไม้ปักฉลุสวยงามพริ้วไหวไปตามแรงลมพนักงานเมื่อส่งเธอเรียบร้อยแล้วก็ยิ้มให้กับเธอพบรักถอดรองเท้าแล้วค่อยๆคลานขึ้นไปนั่งบนโซฟานั้นแหมมันนุ่มจังเลยแถมมีผ้าห่มให้ด้วยอีกต่างหากสบายเลยเราพบรักเธอหันมองรอบๆตัวเองเธอเห็นว่าแต่ละที่นั่งเข้ามากันเป็นคู่ๆทั้งนั้นเลยมีแต่เธอที่เดียวที่มาคนเดียวแถมที่ของเธอยังอยู่ตรงกลางด้วยรายล้อมไปด้วยคู่รักที่มานอนดูหนังกันในค่ำคืนนี้สักพักพนักงานก็ยกอาหารและเครื่องดื่มมาให้เธอพบรักเธอรีบเอ่ยขึ้นทันทีว่าขอโทษนะคะคุณคงจะเสิร์ฟผิดโต๊ะแล้วล่ะค่ะดิฉันไม่ได้สั่งนะคะพนักงานส่งยิ้มหวานให้กับเธออีกครั้งและตอบกลับเธอมาว่าอาหารและเครื่องดื่มทั้งหมดรวมอยู่ในราคาตั๋วหนังแล้วล่ะค่ะและคุณสามารถเติมได้ตลอดเวลานะคะเหรอคะขอบคุณมากค่ะพบรักเธอยิ้มแบบแก้เก้อโล่งอกขืนเรียกเก็บเงินแน่นอนว่าเธอคงไม่มีเงินจ่ายแน่ๆพนักงานทำหน้าที่ของเธอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินจากไปพบรักเมื่ออยู่คนเดียวในบริเวณที่น่าจะเรียกว่าคอกนอนส่วนตัวเธอถึงได้หายใจหายคอคล่องหน่อยเธอค่อยๆหย่อนร่างบางเอนลงบนเก้าอี้แล้วค่อยๆหยิบผ้าห่มขึ้นมาคลุมร่างกายของเธอเอาไว้ไฟทั่วบริเวณชายหาดค่อยๆหรี่ลงพอความมืดเข้ามาเยือนหนังก็เริ่มฉายพบรักดูหนังได้นิดหน่อยยังไม่ถึงครึ่งเรื่องด้วยซ้ำเธอรู้สึกง่วงนอนขึ้นมาทันทีเพราะเก้าอี้ที่แสนจะนุ่มและนอนสบายประกอบกับสายลมเย็นแผ่วๆที่พัดมากระทบร่างบางในขณะที่หญิงสาวกำลังจะค่อยๆปิดเปลือกตาลงจู่ๆก็มีพนักงานเดินเข้ามาและกระซิบบอกกับเธอว่าขออภัยนะคะคุณผู้หญิงขอให้ลูกค้าท่านนี้นั่งด้วยได้ไหมคะ ได้สิ ไม่เป็นไรค่ะ เชิญเลยค่ะ พบรักตอบรับ โดยที่ไม่ได้มองหน้าว่าแขกที่มาเยือนเป็นใคร เพราะเธอคิดว่าน่าจะเป็นแฟนสาวของฟิลิปแน่นอน เธอขยับกายเล็กน้อย เมื่อพนักงานส่งผู้ที่มาเยือนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเดินจากไป ร่างสูงใหญ่กำยำ หล่อคมเข้ม ในตาคู่สวยสีฟ้าก็ก้าวขึ้นมาบนโซฟา จมูกของเธอไวมาก เธอได้กลิ่นน้ำหอมที่เธอคุ้นเคย และเธอรู้ทันทีว่าผู้ที่มาเยือนคือใคร เธอรู้สึกดีใจมาก อ้าปากจะเรียกชื่อเขา แต่แล้วก็ถูกมือหนาใหญ่ เอื้อมมาปิดปากของเธอเอาไว้ แล้วค่อยๆ กดร่างบางให้เอนลงไปตามเดิม รบกวนคนอื่นเขา ชายหนุ่มกระซิบข้างหูเธอเบาๆ แล้วหอมแก้มเธอฟอดใหญ่ หญิงสาวรีบผลักร่างชายหนุ่มออกห่างเล็กน้อยด้วยความตกใจ แล้วเธอก็ทำตาดุใส่เขา นี่มันที่สาธารณะ อายคนรอบข้างด้วยค่ะ ชายหนุ่มไม่ฟังเสียงเธอเลยแม้แต่น้อย เขาตวัดร่างบางให้เข้ามาแนบชิดกับตัวเขา และกอดเธอไว้แน่น ถึงตอนนี้เธอจะดิ้นก็ดิ้นไม่ได้ จะส่งเสียงดังก็ทำไม่ได้ เพราะมันจะรบกวนคนอื่นๆ ที่กำลังดูหนังอยู่ จากนั้นหญิงสาวก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น และพูดกับเขาเบาๆว่า คุณจะให้ฉันดูหนังอย่างไรล่ะคะ ชายหนุ่มไม่ตอบ เขาใช้ปลายนิ้วอันแข็งแกร่งของเขา ค่อยๆช้อนดันใต้เกลียวคางใบหน้าของหญิงสาวให้แหงนเงยขึ้นมา ชายหนุ่มก้มหน้าลงจุมพิตตรงริมฝีปากสวยอันอวบอิ่ม หญิงสาวรู้สึกเคลิบเคลิ้มไปกับอารมณ์พิศวาสของเขา จนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แขนทั้งสองข้างของพบรักค่อยๆสวมกอดเขาเอาไว้ ร่างบางเน่งน้อยค่อยๆเบียดตัวเข้าหา จนสองร่างแทบหลอมละลายเข้าด้วยกัน พบรักรู้สึกมีความสุขมาก ตัวเธอเบาฟูฟ่องอยู่ในอ้อมกอดของไซมอน หญิงสาวไม่อยากจะคิดเลยว่ามันเป็นเพราะอะไร ทำไมเธอถึงยอมเขามากมายขนาดนี้ แต่สิ่งที่เธอทำอยู่ในขณะนี้ มันทำให้เธอมีความสุขมาก ชีวิตของเรามันสั้นนัก มีความสุขแล้ว เราก็ควรที่จะตักตวงมันไม่ใช่หรือ ส่วนความทุกข์เราก็ปล่อยมันไป และรับมันให้ได้ ทุกอย่างหยุดนิ่งอยู่อย่างนั้น นานเท่าไหร่ไม่รู้ และแล้วไซมอนก็ได้ยินเสียงครางของพบรัก พบรักครางออกมาเบาๆ ฟังไม่ได้ศัพท์ คุณอย่าเสียงดังสิ คุณจะครางทำไม รบกวนคนอื่นเขา เปล่า เปล่าครางนะคะ คุณถอยไปหน่อยค่ะ ฉันขอพักหายใจก่อนได้ไหม ขืนเป็นแบบนี้ ฉันว่าฉันคงหัวใจวายตายด้วยรสจูบของคุณค่ะ อุ๊ย ผมขอโทษ ก็ผมรักของผมนี่นา ชายหนุ่มมองมายังหญิงสาวด้วยสายตาที่ฉ่ำหวาน เขาค่อยๆปล่อยมือให้เธอเป็นอิสระ ฉันว่าเราดูหนังกันเถอะค่ะ ขืนเป็นอย่างนี้เราสองคนคงดูหนังไม่รู้เรื่องแน่นอน หญิงสาวพึมพำบอกเขา ชายหนุ่มกดเธอไว้ให้เอนกายลงไปอีกรอบ และเขาก็ทิ้งตัวลงนอนเคียงข้างเธอ ชายหนุ่มรวบร่างของหญิงสาวเข้ามากอดแนบชิด หญิงสาวซบหน้าเข้ากับซอกคอของชายหนุ่ม หัวใจของเธอเต้นรัวเร็วแรง เพราะความใกล้ชิดระยะเผาขน พบรักรับรู้ได้ถึงความสัมผัสอันอ่อนละไมจากมือหนานุ่มที่ค่อยๆเล่นปูไต่ตามสัดส่วนร่างกายของเธอ มันทำให้เธอรู้สึกเสียวซ่านไปทั้งตัว คุณ คุณ หยุดค่ะ หญิงสาวจับมือของชายหนุ่มเอาไว้ ทำไมล่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันเผลอสมยอมเสียตัวให้กับคุณหรอกค่ะ มันอันตรายนะคะ หญิงสาวบอกเขาเสียงสั่น ไซมอนยิ้มออกมาอย่างมีความสุข นี่ละความน่ารักของพบรักที่เขาหลงไหล ชายหนุ่มกดริมฝีปากจูบแก้มเธอ ในขณะที่ทั้งสองกำลังนอนดูหนังรักโรแมนติกกันอย่างเพลิดเพลิน ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน จู่ๆก็มีพลุจุดไฟแสงสว่างสวยสว่างไสวไปทั้งชายหาด คุณดูสิ สวยจังเลยค่ะ ใช่ สวย สวยมากๆจริงๆ ไซมอนรีบลุกขึ้นยืน หญิงสาวที่ขณะนี้เธออยู่ในท่าที่กึ่งนั่งกึ่งนอน คุณจะทำอะไรคะ ภาพที่เธอเห็น ไซมอนนั่งคุกเข่าต่อหน้าเธอ แล้วพูดขึ้นว่า เป็นแฟนกับผมนะครับ หญิงสาวไม่ตอบ เธอลุกขึ้นยืนตามเขา และใช้สองมือของเธอ ค่อยๆประคองให้เขาลุกขึ้น แล้วกระซิบที่หูของเขาเบาๆว่า ค่ะ จังหวะนั้นเป็นการจุดพลุขึ้นเต็มท้องฟ้าแบบรัวๆ เพื่อเป็นการปิดเทศกาลหนังรักโรแมนติก มันเป็นบรรยากาศที่สวยงาม และโรแมนติกสุดๆ พบรักรู้สึกว่าคืนนี้ตัวเองเหมือนกับเจ้าหญิงที่มีเจ้าชายมาคุกเข่าขอความรักตรงหน้า พบรักเขย่งเท้าขึ้นแล้วหอมแก้มชายหนุ่ม ทั้งสองกอดและแลกจูบกัน ผมรักคุณนะ พบรัก ผมรักคุณมาก หากว่าผมทำอะไรผิด สัญญานะครับว่าคุณจะให้อภัยแก่ผม ผมอยากจะบอกให้คุณรู้ว่า ต่อไปนี้ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ ค่ะ ฉันสัญญา ฉันก็รักคุณเหมือนกันค่ะ เมื่อดูหนังจบ ชายหนุ่มและหญิงสาวก็เดินเกี่ยวก้อยกัน ไซมอนเดินไปส่งพบรักที่หอพัก พบรัก คุณอย่าลืมนะ ว่าตอนนี้คุณเป็นแฟนผมแล้ว คุณต้องรักผมคนเดียว ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่คุณรักฉัน ขอบคุณ คนรักของพบรัก พูดจบ พบรักก็หอมแก้มเขา แล้วเดินเข้าหอพักไป ไซมอนมองตามร่างบางอย่างมีความสุข จนกระทั่งรถยนต์ของสองบอดี้การ์ด ลูก้าและทอมมี่ เข้ามาจอดเพื่อรับนายใหญ่ที่ป้ายรถเมล์อย่างเช่นทุกๆคืน เมื่อเขาก้าวเข้ามานั่งภายในรถแล้ว ไซมอนก็รีบเอ่ย ขอบใจมากนะ ลูก้า ทอมมี่ แล้วก็ฟิลิปด้วยที่ช่วยฉันจัดงานที่สุดแสนจะโรแมนติกในคืนนี้ ไม่เป็นไรครับนาย สองบอดี้การ์ดตอบรับ ต่างส่งยิ้มให้กันอย่างมีความสุขที่ได้เห็นนายใหญ่ของพวกเขามีความสุขมากในคืนนี้ เพราะความเป็นจริงแล้ว เทศกาลหนังรักโรแมนติกไม่มีอยู่จริง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้เป็นแผนการของไซมอนโรมัน ชายหนุ่มเมื่อกลับถึงวิลล่าโรมัน เขาไม่สามารถที่จะข่มตาหลับลงได้เลย เพราะว่าเขามัวแต่คิดถึงรสจูบของพบรัก ทั้งๆที่ในชีวิตของเขาแล้ว เขาผ่านผู้หญิงมามากมาย แต่ก็ไม่มีใครที่จะทำให้เขาพร่ำเพรื่อได้มากมายขนาดนี้ จูบที่แสนหวาน อ่อนโยน ละมุนละไม และในยามที่เธอหลับตาพริ้ม รอรับเขาประทับจูบ มันช่างแสนน่ารักจริงๆ พบรักของฉัน ชายหนุ่ม เฝ้าแต่คิดวนเวียนอยู่อย่างนั้น นานเท่าไหร่ไม่รู้ จนเขาเผลอหลับไป จบตอนที่ 12 ค่ะ ขอเป็นแฟน อย่าลืมนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ ส้มฉุนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ